สวัสดีค่ะครูพิมพ์นะคะ เป็นครูประจำรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ คือการประมาณค่าค่ะคำนิยามของการประมาณค่านะคะ การประมาณค่าเป็นการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ อย่างคร่าวๆ ไม่ต้องการความละเอียดมากนัก การบอกจำนวนโดยใช้การประมาณค่านิยมบอกเป็นหลักจำนวนเต็ม 10จำนวนเต็มร้อยจำนวนเต็มพัน ไปจนถึงจำนวนเต็มล้านและ 10 ล้าน 20 ล้านเลยนะคะ ซึ่งจำนวนที่ได้รับจากการประมาณค่าเรียกว่าค่าประมาณค่ะ ดูที่ ยีราฟค่ะ แก้วตาสูงประมาณ 90 เซนติเมตรค่ะ แอปเปิลเขียวค่ะ หนักประมาณ 600 กรัมค่ะ พัดลมค่ะ ราคาประมาณ 1,000 บาทค่ะ การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะ หนูดูโจทย์ค่ะ ในกรอบสีเหลืองเลยค่ะ ลุงสนปลูกต้นมะพร้าว 13 ต้น มะม่วง 27 ต้น ส้มโอ 35 ต้น มะนาว 98 ต้น มะละกอ 114 ต้น และพริก 285 ต้น ลุงสนปลูกต้นไม้ทั้งหมด 602 ต้นนะคะ ดูที่เส้นจำนวนค่ะ ลุงสนปลูกมะพร้าว 13 ต้น ฝั่งซ้ายมือเราจะเป็นเลข 10 นะคะ ฝั่งขวามือจะเป็น 20 เราจะต้อง เขียนหรือวงกลมลงไปค่ะว่าจำนวนที่เราจะประมาณคือ 13 13 อยู่ใกล้ 10 หรือ 20 คะ 13 อยู่ใกล้ 10ดังนั้นค่าประมาณของ 13 ก็คือ 10 ค่ะ ดังนั้นค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของ 13 คือ 10 ค่ะ แสดงว่าลุงสนปลูกต้นมะพร้าวประมาณ 10 ต้นค่ะ ลุงสนปลูกมะม่วง 27 ต้น เหมือนเดิมค่ะ ดูที่เส้นจำนวนค่ะ ฝั่งซ้ายมือคือ 20 ค่ะ ฝั่งขวามือคือ 30 ค่ะ แล้วก็ที่เขาจะให้เราประมาณคือ 27 ค่ะ 27 จะอยู่ระหว่าง 20 กับ 30 นะคะ 27 จะอยู่ใกล้ 30 มากกว่าค่ะ ดังนั้น ค่าประมาณเต็ม 10 ของ 27 คือ 30 ค่ะ แสดงว่าลุงสนปลูกต้นมะม่วงประมาณ 30 ต้นค่ะ ดูต่อไปเลยนะคะ ลุงสนปลูกส้มโอ 35 ต้นค่ะ 35 ต้นใช่ไหมคะ ดูที่เส้นจำนวนเหมือนเดิม ฝั่งซ้ายมือคือ 30 ฝั่งขวามือคือ 40 ค่ะ 35 จะอยู่กึ่งกลางพอดี ข้อนี้นะคะ ถ้ามีจำนวน หลักหน่วยที่เราจะทำการประมาณนะคะ ถ้าเป็นเลข 5 ขึ้นไป เลข 5 ไปจนถึงเลข 9 ค่ะ เราจะต้องปัดขึ้น ปัดขึ้น 1จำนวนนะคะ ปัดขึ้นในที่นี้แปลว่า จำนวน 35 หลักหน่วยคือ 5 ใช่ไหมคะ ปัดขึ้นก็จะเป็น 40 อย่างนี้ค่ะ ดังนั้นค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 35 คือ 40 ค่ะ แสดงว่าลุงสนปลูกต้นส้มโอประมาณ 40 ต้นค่ะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้ด้วยนะคะ การบ้านนะคะ เปิดหนังสือค่ะ หน้าที่ 24 มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะลูก ทำเหมือนที่ครูพาทำนะคะในตัวอย่าง เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาเฉลยการบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ